อัล ฮิลาลกลายเป็นเต็งหนึ่งที่จะได้ตัวโมฮัมเหม็ดซาลาห์หากสตาร์ทีมชาติอียิปต์เลือกไม่ต่อสัญญาออกไป โดยทีมยักษ์ใหญ่ในซาอุดิโปรลีกตั้งใฝ่ฝันที่จะดึงตัวซาลาห์ไปร่วมทีมให้ได้ เนื่องจากซาลาห์ถือเป็นหนึ่งในผู้มีชื่อเสียง และทรงอิทธิพลต่อวงการฟุตบอล นั่นทำให้ทีมจากลีกซาอุหวังดึงตัวสตาร์วัย 32 ปี ไปช่วยยกระดับให้กับลีกได้รับความสนใจมากยิ่งขึ้น แน่นอนว่าหากซาลาห์ตัดสินใจโยกไปค้าแข้งในตะวันออกกลาง มีโอกาสจะรับทรัพย์ก้อนโต และตอนนี้อัล ฮิลาลถูกยกให้เป็นตัวเต็งที่จะได้ลายเซ็นซาลาห์ไปครอบครอง เนื่องจากสโมสรแห่งนี้มีเจ้าของและได้รับการสนับสนุนทางการเงิน จากกองทุนการลงทุนสาธารณะของซาอุดีอาระเบีย หรือ PIF ร่วมกับอัลอาลี อัลอิติฮัด และอัลนาเซอร์ และอีกเหตุผลที่อัล ฮิลาลพร้อมเดินหน้าล่าตัวซาลาห์เนื่องจากเพิ่งยกเลิกสัญญาเนย์มาร์ด้วยความยินยอมทั้งสองฝ่าย โดยอัล ฮิลาลยอมทุ่มซื้อซุปเปอร์สตาร์ชาวบราซิเลียนมาจากบาร์เซโลนาด้วยค่าตัวสูงถึง 90 ล้านยูโร และประเคนค่าเหนื่อยอยู่ที่ 150 ล้านยูโรต่อปี แต่เนย์มาร์กลับลงสนามได้เพียงแค่ 5 นัดรวมทุกรายการ เนื่องจากมีปัญหาอาการบาดเจ็บเรื้อรังเมื่อปลายปีก่อน